วันนี้ก็จะเป็นภารกิจหาบ้านให้ป้าอยู่นะพอดีว,ว่าได้รับเรื่องขอ,ขอร้องขอประสานงานจากาตำรวจตนบ่อมากนะป้าเชื่อประสานกับพอมอให้หน่อยเพราะว่ามีคนคนได้ร่อนมานอนอยู่ที่สนมาที่มาเยี่ยวอะไรอยู่ในสนอ,อะไรเงี้ยก็ประสานหน่วยงานไหนก็ไม่มีใครมารับจะเลยป้าประสานให้จะได้เกลือป้า ป้าจ้าป้าบ้านที่ไหนเอ่ยไม่มีบ้านเราไม่มีบ้านใช่ไหมแต่ป้าก็นอนอยู่ที่นี่ใช่ไหมอ๋อมันไม่ใช่ว่านอนอยู่ในนี้อะคือคือคือมันจะเป็นเขาเลยสงสารเขาเลยให้อ๋อก็ให้ใช่ไหมอ๋อก็ให้แต่แป๊บเดียวอ๋อแป๊บเดียวใช่ไหมอ๋อแล้วป้าไม่มีรถไม่มีหลานนะไม่มีค่ะตัดไปเลยค่ะแมตตัวเดียวเลยค่ะอยู่คนเดียวไปเลยใช่ไหมอ๋อ ป้าลำบากไหมลำบากค่ะไม่มีที่จะอยู่ลำบากมากเลยค่ะขอที่อยู่มีไหมอ๋อได้แต่นุ่งหาที่อยู่ให้นะต้องวันนี้คืนนี้ล่ะได้ได้แต่นุ่งหาที่อยู่ให้นะคะแล้วแล้วแล้วจะรู้ได้ไงว่าได้หรือไม่ได้ได้จ้าได้ได้ได้แต่นุ่งหาที่อยู่ให้นะอยู่แบบสาวอยมีเจ้าหน้าที่จ้าไดูแลอย่างเรียบร้อยเลยอยู่กันสบาอยู่สบายเลยไม่เสียคาร่ก็ไม่ไม่ผ้าไม่เสีย มันคืออะไรัคือลายบอกก็เดี๋ยวจะไปทางหน่วยงานรัฐมารับไปอยู่เนาะเขาจะจัดบ้านจัดเตอยู่อย่างสบายเลยอยู่ที่ไหนะก็เดี๋ยวบ้านป้าอยากอยู่ทรงไหนก็บอกเขานะจะตลกดีและป้าจะได้อยู่จะมีหมอมีที่แอ่ะจะจะมีหมอจะมีอะไรคอยดูแลป้าอย่างดีเลย อนี่ก็ทงเจ้าหน้าที่พมก็ได้เดินทางมาถึงวนะครับแต่ก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะลงมารับตัวพยานนะครับะมดแลต่แงแกสามารถให้นอนได้นี้ก็มีแค่บางแกละบางละมง่ายอยู่ไม่ได้ยาอย่งยินกันแบบเดียวาตนั้อยู่ไม่ได้ ว่าหาที่อยู่ในยายไม่ได้เหมือนกันกแต่ครับว่าเขาับการรักษาก่อนร่างกายยา ไปโรงพยาบาลก่อนจ้าไปโรงพยาบาลก่อนนะแล้วทองอยู่ตรงไหนครับ,ดบเดี๋ยวเาของให้เป็นทองหยองอะไรบ้างปาขึ้นนี้นปาจ้า ตอนนี้ก็ทางน้องพมมาทางเจ้าพนกักงานของพอมแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่บวชก็ได้มาประเมิอนอาการแล้วนะครับแล้วก็เห็นว่า,าจะต้องนําตัวป้าไปรักษาการทางทางจิตก่อนเมื่อรักษาตัวทางจิตเรียบร้อยแล้วทางพอมอพอถิงจะสามารถรับตัวไปรักษาต่อและไปไปดูแลได้นะครับตอนนี้ก็ก็เพื่อป้าจะได้ไม่ต้อง อยู่อยางดิโรนอีสตอไปนะครับตายตายช่วยหน่อยตายไปช่วยหน่อยจ้าจ้าเป็นกองเลยค่ะเป็นกองเลยจ้ากอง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 อยู่ไหนกองตายกองเท้าอยู่ไหนอันนั้นอะกองใจเห็นจ้ากันแน่ นั่นนั่นนั่นส่งนั่นนั่นนั่นจายจ่ายจ่ายอ่าโอเคอ่าเอาไว้ข้ไหนไว้ข้ไหนไว้ข้ไหนอ่ะเอาไว้ข้ไหนปาดปากกินแตงไป จ้าจ้าจ้ไปเชื่อมิยงแป้งหน่อยครับเดี๋ยวข้าทั้งหมดเราคุนี่เลยก่อนถอนปัญหาก็ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่พมแล้วก็ทานที่จังหวัดสอนอมานะครับก็ได้ทำารส่งตัอไปยังโรงพยาบาลสมเ็จเจ้าพยาก่อนนะครับเพื่อรักษาอาการ ทางเจ็ดก่อนเพื่อราาักษาการติ่จิตต้อยแล้วทางกระทมจะรับตัวไปดูแลต่อน,นะครับอะไรทุจบแล้วนะครับ